ก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะครับผม ก็พอดีมีน้องใน TikTok นะครับ อบอกว่าอยากดูการตั้งค่าของผมนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะอัดใน TikTok นะ ลง TikTok แต่ว่ามัน มัน มันต้องใช้เวลานะครับ ก็เลยอัดลง YouTube นะครับผม ก็ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับ พื้นฐานนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อน เลื่อนนะครับ ถ้า ถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปดูได้นะครับผม ช่วยเล็งผมเปิดนะ ผมเปิดตลอดนะครับ เอี้ยวแล้วเล็งนะ เอี้ยวตัวผมก็เปิดนะครับผม โหมดเอี้ยวตัวผมกดค้างนะครับ ซูมกดค้างนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปนะครับ ไจโรสโคปผมเปิดตลอดนะครับ ไจโรสโคปเปิดตลอด ไอ้พวกสไลด์ พวก กระโดดปีนอะไรพวกนี้ผมไม่เอานะ โอเค พื้นฐานก็จะประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ พวกด้านล่างนี้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนการตั้งค่าเลยนะ ด้านล่างไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หมดละ ไปที่กราฟิกนะครับ กราฟิกนี่เราต้องดู ดู เขาเรียกว่าประสิทธิภาพของโทรศัพท์ด้วยเนาะ พอเราปรับแล้วมันเล่นมันแหลกมันกระตุกมันเล่นไม่ได้ก็ต้องปรับใหม่นะ อย่างของผม iPhone สิบเอ็ด นะครับ ก็จะปรับกราฟิกอยู่ที่ดีนะครับผม เฟรม frame rate อยู่ที่สูงสุดนะครับ รูปแบบหน้าจอเป็นสีสันสดใสนะครับ ตัวปรับความละเอียดภาพผมก็เปิดนะครับ แล้วก็ความสว่างผมก็เพิ่มเต็มเลยนะครับ หน้าจอที่ไม่ใช่ขนาดมาตรฐานผมก็ ปรับขึ้นมาเต็มเลยนะครับ กราฟิกก็ประมาณนี้นะครับ ไปที่ควบคุมครับ ควบคุมผมเลือกรูปแบบที่หนึ่งนะ ผมลองใช้อันที่สอง อัน เอ้ย อันที่สามแล้วมัน <laughs> ไม่ถนัด นะครับ ส่วนอันที่สองนี่ โอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่นะ เหมาะกับสองนิ้วนะ อันที่สอง ครับผมไปดูการตั้งค่าของผมนะครับ โอเค ก็ ปุ่มยิง ปุ่มยิงนะครับ ก็จะอยู่ มุม มุมซ้ายมือนะครับ ผมเอาสอง สองอันมาอยู่ด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับ ปรับอ่าสโคปนะครับ ก็อยู่ตรงนี้กับกระเป๋านะครับ แล้วก็ ไอตัว บังคับนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ผมลดขนาดปุ่มลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันมันจะวิ่งเวลาวิ่ง เขาเรียกวิ่งอะไรอะวิ่งหลบ อะไรมันจะมันจะคล่องกว่านะครับ ลองลองดูนะ ผมไม่เรียกว่าวิ่งอะไร <laughs> วิ่งสายไปสายมานะครับ มันได้ แล้วก็ปุ่มซูมผมก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็ปุ่มเอี้ยวตัวนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันปุ่มกระโดดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันส่วนปืนนะครับ ปืนผมก็ จะมาไว้ เอามาไว้ไม่ได้เรียงกันนะครับ เอามาไว้เป็นเป็นชั้นนะครับ เวลากดใช้มันจะได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมถนัดแบบนี้นะครับ ก็เราก็ปรับตามที่เราถนัดได้นะครับ โอเค ควบคุมก็มีแค่นี้นะ ยานพาหนะก็ไม่ไม่ไม่ต้องนะครับ ส่วนความไว ความไวนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ของผมจะไม่ได้ปรับความเร็วความไวที่ไวมากนะ ผมเคยปรับตาม พวกเขาเรียกว่าอะไรอะ pro player อะไรต่างๆ พวกเก่งๆใน YouTube อะไรเงี้ย ผมปรับแล้ว <laughs> ผมเล่นไม่ได้นะ มันเร็วมากนะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะกันนะครับ ถ้าไม่ทันหยุด หยุดคลิปดูได้นะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองปรับได้นะ ถ้าเกิดว่ามันปรับแล้วมันมันไม่ถนัดนะครับ มันช้าไปหรือมันเร็วไปก็ปรับลดลงได้ลดลงได้อีกนะครับ ส่วนตัวผมแต่ก่อนก็ปรับช้ากว่านี้นะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มปรับปรับขึ้นเรื่อยๆ ปรับเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ไจโรสโคปนะครับสำคัญนะครับ ของผมบุคคลที่สามแบบไม่ใช้ศูนย์เล็งอยู่ที่สองร้อยนะครับ ประมาณสองร้อย บุคคลที่หนึ่งแบบไม่ใช้ศูนย์เล็งก็ประมาณสองร้อยเหมือนกันนะครับ สองร้อยห้านะครับ Red Dot นะครับ Holo นะครับ ผมเปิดที่สามร้อยห้าสิบนะครับ คูณสองอยู่ที่สามร้อยสิบนะครับ คูณสาม ผมปรับอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ สามร้อยสิบสองนะครับ คูณสี่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณหกที่เก้าสิบนะครับ คูณแปด แปดสิบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ความไวก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตั้งค่าเสียงก็ เราก็ค่อยๆปรับเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยว อันนี้เอาความไวก่อนนะครับ ถ้าปรับปรับประมาณนี้นะครับ ก็จะ ทำให้เรายิง ได้คมขึ้นนิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมไปห้องซ้อมนะครับ ครับผม ก็เข้ามาในห้องซ้อมนะครับ ก็มาเก็บอ่ามาเลือกปืนนะครับเข้ามานะครับ อ่าส่วนตัวที่ใช้ของผมนะครับ ก็ จะเป็นพวก red dot ผมถนัด red dot นะครับ แล้วก็คูณสามกับคูณหกนะครับ ที่ใช้ประจำนะครับ เอา ไม่ได้นะ เดี๋ยวขอทิ้งก่อน โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลอง เอ็ม เจ็ดหกสอง นะครับ เป็น red dot นะครับ ยืนยิงนะครับ ยิงตรงไหนอะตรงนี้นะครับ นะครับ รู้สึกว่ามันก็จะนิ่งขึ้นนะครับ เราต้องใช้ไจโรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้ไจโรนะ เดี๋ยวผมจะปิดไจโรนะครับ gyroscope นะครับ ถ้าเราปิดนะครับ เราจะคุมมันยากนะ <laughs> ไม่ถนัดเลยนะ <laughs> มันมันไม่ได้นะโอ้ผมไม่ถนัด <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวผมกลับมาเปิดไจโรดีกว่า ครับผมเปิดไจโรนะครับ ก็ยิง อ่ายืนยิงนะ อ่า เอาใหม่ ครับอ่าก็จะนิ่งนิ่งพอสมควรนะ อ่า ลองนั่งยิงครับทีนี้ นั่งยิงก็จะนิ่งขึ้นมาอีกนะครับ อ่านั่งยิงก็ก็จะนิ่งขึ้นมาอีกนะครับ ส่วนนอนยิงนะครับ นอนยิงนี่ยิ่งนิ่งเลยนะครับ อ่า แทบไม่หลุด พอได้นะครับตัวนี้อ่า ทีนี้เรามาทดสอบ เอ็ม โฟร์ นะครับ ทดสอบ เอ็ม โฟร์ เดี๋ยว ขอบไกลนิดนึงนะครับ เอ็ม โฟร์ ผมจะ ปกติผมชอบใช้คูณหกนะครับ แล้วก็ปรับมาที่คูณสามนะครับ ยืนยิงนะครับ ผมจะยิงไกลๆ ตรงเสาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ มือผมไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ พวกที่เขาเล่นเก่งๆเขานิ่งมากนะครับ ก็โดนก็โดนนะ เสาเกือบทุกเม็ดนะครับ ส่วนนั่งยิงนะครับ ถ้านั่งยิงมันก็จะ นิ่งขึ้นมาอีกนะครับ นะครับ นั่งยิงก็จะนิ่งขึ้นมาเดี๋ยวต้นไม้ไกลๆก็ได้ อืมโอเคครับ อ่าทีนี้นอนยิงนะครับ นอนยิงต้นไม้นะ มันจะนิ่งเลย ถ้าใครแบบมือนิ่งๆนี่นิ่ง นิ่งมากเลย โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ผมตั้ง ตั้งเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัว เอ๊ะ ตัวไหนอะ โหมดซูมนะครับ กดค้างอย่างเงี้ย กับโหมดเอี้ยวตัวกดค้างนะครับ ผมจะก็จะกด กดปุ่มซูมนะครับ เวลาขึ้นสโคปปุ่มซูมฟึบนะครับ ฟึบนะฮะ เนี่ย ก็จะกดค้างเวลาปล่อยมันก็จะปล่อยอัตโนมัตินะครับ มันก็จะทำให้เรายิงเร็วขึ้นนะครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับ ก็มันจะเร็วขึ้นนะครับ แต่ก่อนผม <laughs> ผมปรับแบบว่าแตะ แตะนะ กว่าจะขึ้นสโคป กว่าจะยิงนะครับ ผมตายแล้วนะ เนี่ย อย่างเงี้ยก็ มันจะเร็วขึ้นนะครับ เนี่ย มันจะเร็วขึ้นนะครับ ลองฝึกกันดูนะครับ ผมก็ยังไม่เก่งนะ ผมก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆนะฮะ ลองฝึกกันดูนะครับ แล้วก็ลองเอาตั้งค่านี้ไปใช้ดูนะครับ เผื่อ อ่า เผื่อมันจะนิ่งขึ้น ผม ผมรับรองว่ามัน มัน มันนิ่งขึ้นนะ ผมว่ามันนิ่งขึ้น แต่ก่อนนี้ผม <laughs> ยิงใครไม่ได้เลยแต่ละเกมนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ปรับดูนะครับผม อ่า แล้วแต่ว่าใคร จะถนัดแบบไหนความเร็วเท่าไหร่นะครับ ลองปรับดูนะครับ แล้วก็ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผม ได้ผลยังไงเอามาแลกเปลี่ยนมาแนะนำกันได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ